อันตัดใบตองอันซึ่งอยู่ซื่อหัวให้แน่นั่น
ไหน
อันนี้ก้าน
นี่เหรอ
เออ เออ มันสิได้ออกจากผักเล่า โอ้ย ผักใส่มันสิหลายคักหลายเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่ พบกับช่องสวนผักยายไหมค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังแม่
มาเอาปีไปหมก เอามาหับเรา เอามา
นี่
นี่หมกเลย
ได้แล้ว สดๆ จากต้นเลย มาเอาอยู่เฮือนย่า ของถืกเสีย
นี่ก้านหนึ่งอีก อันโยไปใส่สวนผักนั่น
มาเอาวัตถุดิบอยู่เฮือนย่า
ได้สามอัน สี่กับอันน้อย
ๆ นี่ค่ะ มาเอาปีกับมาเอา <laughs> ปลูกไว้หลังบ้านซื่อๆ ก็ได้กินใส่ โอ้ย โบราณโบราณเลย กล้วยป่านี่ ได้กินด้วยความสุขนี่ค่ะ ปีกล้วย มันสิมีเมนูหมกปีกล้วยเนี่ย เป็นไงคะ วัตถุดิบหลักนี่ค่ะ ได้ไหม ได้ไปก็สิไปแกะ ไปล้าง นี่ เอาไปสิแกะ หั่น แล้วก็ล้าง แล้วก็ตำนี่ บอกปีไปเลย เอาไปกล้วย นี่มันงาม จ้ะ บ่มีแดดสิได้ไหม บ่มีแดดตัดไปเลย เอาไปหนึ่ง ใส่หัวหนึ่งให้มันอ่อน นี่ เอาไปหนึ่ง แล้วก็เส้นดีๆ ใส่ขาสาม เอาความสะอาดดี หนึ่ง
พลอย มาเอาแมวเด้อพลอย
ไปแล้วค่ะ เราได้แนวที่เราต้องการไปแล้ว อันนี้เจ้าของเฮือนนี่ เออ ไปแล้ว เราได้แนวที่เราต้องการ ไปเซ่ ไปเซ่ หาอย่างตรง เออ ไปเลย ไปหาเมียมานี่ ไปเตรียมวัตถุดิบ ไปเตรียมวัตถุดิบ อันนี้เป็นขั้นตอนการหั่น หั่นหัวปีจ้า น้ำอิหยังมันคือเป็นขุ่นๆ นี่แม่
มะขามเปียก
เอาบักขามเปียกสูตรโบราณค่ะ เอาบักขามเปียกใส่น้ำ แล้วก็แช่หัวปีที่หั่นไว้ บ่ให้มันดำบ่ บ่ให้มันแหล่ ยายไหมกำลังทำการหั่นหัวปี สิมีเมนูหมกหัวปีใส่หมู หั่นแช่น้ำ แล้วก็เอาไปตำ ตำให้มันแหลก ให้มันตั๋วนัว
ปีมาแต่บ้านอื่นบ้านไกล มันสิแหลกอยู่จ้ะ
<laughs>
ปีค้างคืนนะ บ่ได้ปีอยู่กับบ้าน
นี่อะ
ปีค้างคืน
อันนี้เอา
ใครสนใจก็สั่งจองได้
อ้อน ใครสนใจก็สั่งจองได้ <laughs> บ่ทันได้ปรุงอยู่ อ๋อ
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า
นี่ค่ะ สูตรลาวนี่ใส่เครื่องหลาย ต้องเตรียมเครื่องเป็นมื้อเป็นเว็น เตรียมเครื่องไว้แต่กลางคืนพู้น เครื่องใส่มันมีหยังแหน่ พริก กระเทียม หอม ตะไคร้ ขิงซอย ตำใส่กันไว้เป็น เขาเอิ้นหยัง พริกแกงบ่ เป็นเครื่องปรุง มีพริก มีหอมแดง มีกระเทียม มีขิงซอย ตะไคร้ ตำใส่กันไว้ ในส่วนของผักก็มีผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีลาว อันนี้เป็นผักหอม อันนี้ก็สิเป็นวัตถุดิบหลักก็คือหัวปลี แล้วก็มีไข่ มีกะทิ หมู เอามาโคเล่ใส่กันบัดนี้ เกียสิมาเป็นหมกปลียายไหม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิติดตามการเฮ็ดหมกปลีเบิดมื้อ กว่าสินึ่งแล้วก็พุ้นละ แลงพุ้นละ เอาแต่ปลีเด้อ บ่เอานิ้วเด้อ อ๋อ โอเค นี่ขั้นตอนการหั่นอยู่ค่ะ อ๋อ หลังจากที่หั่นปลีแล้ว เฮ็ดหยังบาด ตำบ่
ตำปลี
ตำปลีให้แหลกอะไป แล้วก็มานี่ค่ะ คูเล่ ในนี้มีหยังแหน่แล้ว
มีทุกอย่าง
หมู
หมู หมู มี
เครื่องเทศ บักพร้าว ไข่ เครื่องเทศก็มีอย่างที่บอกไปนะ มีตะไคร้ หอม กระเทียม บักพริก
ซิมกัน
นี่ นี่ค่ะ หอมแล้ว หอมแล้ว อันนี้ก็เป็นผัก มีผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่ นี่ พอปรุงได้ที่ คนได้ที่ก็สิไปใส่ใบตองห่อบัดนี้นะคะ นี่คือหมกปลีสูตรยายไหม
ผักชีลาวบ่ไปเอาอีกซ้ำ ผักเจ้าของมือ
โอ้ นี่ ผักชีลาว แนวหอม แนวหอม เครื่องหอม เครื่องหอม ใส่ลงไปหลายๆ ค่ะ มันก็สิตัวนัวเข้ากัน นี่ล่ะ สูตรเด็ดของเรา เดี๋ยวก็ไปเบิ่งลาวห่อนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นใบตองที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ใบตองนี่ มื้อนี้บ่มีแดด เพิ่นก็เลยเอาไปนึ่ง นึ่งให้อ่อน แล้วก็เช็ดนะคะ เช็ด ใส่ผ้าสะอาดเช็ดให้เรียบร้อย นี่ ใส่ผ้าสะอาดเช็ดให้เรียบร้อย พร้อมสิห่อนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว ดังไฟ น้ำร้อน น้ำเริ่มร้อนแล้ว เตรียมสิ นี่ หมกปลีก่อนห่อค่ะ อันนี้ห่อเรียบร้อยแล้ว หมกบักใหญ่หนึ่งเลยค่ะนี่ หมกละ 20 บาทพะนะ นี่ เดี๋ยวเราก็สิไปนึ่งพร้อมขายมื้ออื่น นี่
ว่าใหญ่อยู่แหม บัดยามสุกจักสิใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่กะเนาะ
โอ้ ผู้ใดได้กินนี่ติดใจทุกคนเลยค่ะ หมกปลี สูตรดั้งเดิม สูตรของเราเอง
ตายมันยังหนวดยังมาหนวดอะไรล่ะ
เออ นี่ โอ้ ฝูงบินต่ำก็หลายเว้ยมื้อนี้
นี่ เอาใบตองมา ปึ๊บ ซ้อนกัน ไขว้กัน ปึ๊บ
ฝูงบินกำลัง
ฝูงบินต่ำ นี่ ตักลงไป นี่ พุ้นน่ะ สองทัพพีพุ้นน่ะ 20 บาท ปื๊ด กินอิ่มเบิดเฮือนเด้อค่ะนี่ เอา ห่อบัดนี้
ได้ก็อยากได้ใบตองก็ได้
มีขาดมันนำ ยกก้นมัน แล้วก็ใส่ไม้จิ้มฟันกลัด แล้วก็คันข้างเทิงมันเหลือหลายก็ตัดออก อู้ ฝูงบินต่ำ นี่ เรียบร้อยหนึ่งหมก นี่ ชึบ นะ เรียบร้อย ก็สิเอาไปนึ่งค่ะ นึ่งแล้วก็เอาไปจำหน่ายได้ นี่ล่ะค่ะ เป็นหมก
นี่ค่ะ ตัวงามนัวนั่น
ปลีสูตรยายไหม
แซ่บเลย โฆษณาแซ่บปะ
แซ่บบ่ เอา ฝากเชิญชวน
แซ่บบ่
แซ่บบ่
ผู้ซิมแหม ผู้ซิมแหม
แซ่บอยู่
ผู้ซิมแซ่บบ่
เออ
ผู้เฮ็ดซิมบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอก
มาเด้อจ้า มาซื้อหมกปลียายไหมเด้อ ผักกับผักจากสวนครัว สวนผักยายไหมนี่แหละจ้า ปลอดสารแน่นอน
วิธีของก็ อันทัพพีอันนี้บ่เอาเด้ เอาสองทัพพี สองกระโป
เออ สองกระโป
สองกระโป
จ้า
ต้มเล่าเฮ็ดหน่อย บ่เฮ็ดหน่อย บ่เป็นเฮ็ดหน่อย ลูกค้าสิบ่อิ่ม
ลูกค้าสิบ่อิ่มแล้วว่าคันขายหน่อย อ้าว ฝากไว้เลยนะคะ
จ้า ลูกค้าสิบ่อิ่ม
สวนผักยายไหม ช่องยูทูบสวนผักยายไหม เพจเฟซบุ๊กสวนผักยายไหมค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ยายไหมแหน่เด้อ สวัสดีจ้า